มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Museum Illusion นะท่านผู้ชม มันเป็น map ที่ให้เราอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพลวงตาไว้โอเคก่อนจะไปดูภาพลวงตาขอคนละหนึ่งไลค์หน่อยนะท่านผู้ชมที่น่ารัก กดไลค์หน่อยโอเคปะไปดูกันเลย รูปแรกนะท่านผู้ชมก็คืออะไรวะเนี่ยภาพลวงตา แต่เขาบอกว่าให้ไปรอบๆเหรอ หรืออะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเห็นหน้ายิ้มอ่ะเมื่อกี้แน่แกยิ้มใส่ฉัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มาด้านนี้ไม่เห็นหน้าเขาวะเราสามารถโดดเข้าไปหน้าเขาได้ปะเฮ้ยแกยิ้มให้ฉัน แต่ถ้าเกิดว่ามามาอย่างนี้ หน้าเขาจะหายไปเลยเว้ย เฮ้ยไม่เห็น แต่เราเข้าไปตรงนี้ได้เอ้าเป็นกระจกอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ฉันออกไปฉันก็ไม่เห็นแกเอ้า แกจะยิ้มใจเกเรใส่ฉันสิโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูภาพต่อไปกันเลยดีกว่าอันนี้อะไรวะดูตรงกลางสิมันขยับได้ไหม เออท่านผู้ชมถ้าเราดูภาพตรงกลางไว้เหมือนไอ้พวกเส้นเนี้ยเห็นไหม ที่เป็นแดงขาวอะไรเนี่ยมันจะขยับเป็นวงกลมเว้ยท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนั่นนั่นน่ะ เหมือนไอ้พวกนี้ขยับได้เออว่าไหนไหนลองดูอันนี้โอ้โหตาลายหมดแล้ว ไหนดูตรงกลางแล้วพวกนี้จะขยับจริงไหม
Huh?
มันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงเลยนะท่านผู้ชม อันนี้เราดูในแค่ Roblox แต่ในชีวิตจริงมันจะเห็นแบบเหมือนภาพมันวนแต่อันนี้ผมมองไม่ออกเลยวะอันนี้มองไม่เห็นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปอะไรดูมันเด้ง เฮ้ยแต่ที่จริงแล้วมันมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมเหรอหรือหรือมันเป็นสี่เหลี่ยมวะ แต่มันเป็นลูกเต๋าเหรอ โอ้ไม่มันจะเด้งไปไหนวะเนี่ย ดูดิท่านผู้ชมมันเด้งแต่เหมือนมันมันดึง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 ท่านผู้ชมแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูไงท่านผู้ชมดูดิ มันเหมือนมันเหมือนมันเป็นสี่เหลี่ยมเวลาเด้งแล้วมันปีออกเงี้ยมันไม่ใช่นะที่จริงมันก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมมันน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบ มุมไม่เท่ากันอะไรประมาณนั้นเออมันก็เลยแบบ ดูเหมือนมันยืดหยุ่นได้เออว่ะนะฮะสนใจอันนี้ภาพอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่ชะตาลายเหลือเกิน อันนี้มันสื่อถึงอะไรวะอันนี้น่าจะไม่ใช่น่าจะภาพประกอบเฉยๆหรือเปล่าอันนี้อะไรนี่หลอดไฟอะ หลอดไฟอะไรวะเฮ้ย
Wow.
พอเราเดินมาทางนี้ไฟมันจะติดดูดิถ้าเราเดินวนอย่างนี้เฮ้ยไฟติดเว้ยดูดิเฮ้ยเราสามารถเปิดปิดไฟได้เหรอ มีโคตรเท่เลยวะ เดินครึ่งหนึ่งแล้วก็โดดออก เอาโดดออกก็ไม่มีค่าอะไรแต่แบบนี้ทำไมกระโดดสูงไงวะ เอานิวเคลียร์ถล่มเลยปะเนี่ย ให้ <laughs> เอานิวเคลียร์ถล่มได้สองร้อยห้าสิบ Robux แมวล้อเล่น ให้ดูดิ ถ้าเราเดินไปทางนี้หลอดไฟจะติดถ้าเราเดินกลับหลอดไฟไม่ติดเฮ้ยโคตรดีอันนี้นกอะไรวะเนี่ย ต่อมานะท่านผู้ชมเขาให้เดินไปรอบๆรูปนี้วะ รูปนี้จะสื่อถึงอะไรวะเนี่ย ให้เดินไปรอบๆเหรอเอ้แต่แต่เดินไปรอบๆดูดิมันก็จะ ถ้าเราวนอ๋ออ๋ออ๋ออะไรไม่รู้มันมันคือยังไงในรูปเนี้ยโอ้ไม่ แต่ทำไมเราเดินไปเราก็เห็นเหมือนเดิมนะผู้ชมดูดิ ผมเดินวนรอบบารภาพมันก็เหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ยเขาทำยังไงอ่ะอันเนี้ยโอ้ไม่ฉันตาลายไปหมดแล้ว ไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรดูดิโอ้โหโอ้ไม่โอ้ไม่จะไปดูภาพต่อไปกันเลยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ มองไม่ออก มาเดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้ อันนี้เขาบอกว่าขึ้นบันไดเหรอขึ้นให้ขึ้นไปทำไมอ่ะ อ้าวแล้วก็ตก คืออะไรวะขึ้นมาแล้ว อ้าวแต่ฉันตกอ่ะอันนี้ภาพอะไรอ่ะอันนี้สื่อถึงอะไรเนี่ยฉันไม่รู้สึกว่ามันภาพลวงตาเลย หรือเราขึ้นไปมันอาจจะไม่ใช่ลูกบอลจริงๆเงี้ย <laughs> อันนี้ไม่ไม่รู้เว้ยโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อไปเลยอันนี้น่าจะเป็นภาพมาตั้งเฉยๆนะอันนี้อะไรเนี่ยสวัสดีไดโนเสาร์แต่เขาบอกว่าให้วนไปตามลูกศรใช่ไหมไหนลองวนมาทางนี้ โอ้โหเป็นแบบ อ๋อเป็นภาพแบบเขาตั้งไว้เป็นมิติเดียวหรือเปล่าเขาเรียกแบบภาพอะไรนะนี่ไงแล้วเขาก็พับลงมา มันก็เหมือนไดโนเสาร์เว้ยถ้าเราดูอย่างเงี้ย นี่เห็นไหม แต่ทำแบบนี้เหมือนไดโนเสาร์มันหันหน้าตามเราเลยวะอันเน่นี่ไงหน้าแก เนี่ยแต่ถ้าดูทางเนี้ย เออเหมือนไดโนเสาร์ปกติใช่ไหมแต่ถ้าเราเลื่อนไปเห็นไหม ภาพมันก็จะอ้าวแต่เห็นไดโนเสาร์อีกด้านหนึ่งเว้ยถ้าเรากลับด้านแบบเนี้ย แต่ดูเพลินๆมันเหมือนไดโนเสาร์หันหน้าตามเรานะท่านผู้ชมดูดิ ดูดินี่นี่ทำอย่างเงี้ยเหมือนมันหันหน้าตามเรา <laughs> อีโคตรเท่เลยดูดิ เฮ้ยถือว่าทำออกมาดีนะเนี่ยเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมมีภาพอีกเพียบเลยอันนี้อะไรคือย้ายไปรอบๆอันนี้อันนี้งงว่าลายตามันไม่มีภาพอะไรแล้วเหรอ อันนี้ล่ะเฮ้ยดูภาพอันเนี้ย ไม่ลายตาไม่ลวงตา พวกนี้ไม่ลวงตา โอเคเราจะเลื่อนมาอยู่อันนี้เอ้ยอันนี้คืออะไรนี่ดูที่จุดสีเหลืองเหรอถ้าดูจุดสีเหลืองมันจะเป็นอะไรอะ ผมพยายามดูจุดสีเหลืองอยู่นะท่านผู้ชมแต่ผมงงว่ะ แบบพยายามอย่าเอาสายตาออกไปมองอย่างอื่นไปให้มองแต่จุดสีเหลืองซึ่งผมยังทำไม่ได้เลยถ้ามองแต่จุดสีเหลืองมันจะเป็นอะไรท่านผู้ชมถ้าใครรู้รู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีแต่อันนี้มันก็วนอยู่เหมือนเดิมนะถ้ามองจุดสีเหลืองผมไม่รู้ว่าคืออะไรวะถ้ามองจุดสีเหลืองหรือมันจะเป็นพื้นมันจะเป็นสีขาวหมดเงี้ย ยิ่งมองยิ่งตาลายอันนี้ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชม ถ้ามองจุดสีเหลืองมันจะเกิดอะไรขึ้นก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะรูปเนี้ยมาเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไป อันนี้มองไปรอบๆเฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ยเรียงจากเล็กไปหาใหญ่ใหญ่ไปหาเล็ก เอ้า หาย เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเหมือนเล่นมายากลเลยดูดิ ปึ๊บหาย ถ้าเรามอง มุมอื่นไม่เห็นนะแต่ถ้าเราจะเดินออกเดินไม่ได้มันจะติดเลยเว้ย คิดแค่เป็นไปได้ไงรูปเนี้ย โอ้ไปดูรูปต่อไปเลย ไม่รู้อันนี้เมื่อกี้แปลกว่ะอันนี้อันนี้เออถ้าถ้าเกิดว่าเราเดินไปทางซ้าย กระดาษมันก็จะหูบเข้าแบบเนี้ยมันก็จะมีช่องว่าง อ๋อมันจะ ที่จริงอ่ะมันเรียงกันเท่าเท่าเท่ากันหมดแหละท่านผู้ชมแต่แต่มันจะเหมือนเปิดกระดาษออกเว้ยเออถือถือว่าเท่ดีว่ะดูดิ ที่จริงมันไม่ได้เปิดนะมันเรียงเท่ากันหมดเนี่ยมันจะเรียงแบบเนี้ยเออเพราะว่าเราเรามองไปมันจะเฉียงใช่ไหมมันจะไม่เห็นช่องอื่นเพราะว่ากระดาษมันเหมือนมันจะติดกันอยู่เห็นไหม แต่ที่จริงแล้วมันมันเท่ากันหมดเว้ย มันก็เหมือนเราไล่ระดับไล่แบบไล่กระดาษเปิดกระดาษออกที่จริงไม่ใช่นะที่จริงกระดาษมันเรียงเท่ากันหมดเออ มันปิดช่องว่างไว้ไงไอ้แผ่นต่อไปใช่ไหม นี่ถ้าเราอยู่ต่อหน้ามันไม่มีอะไรปิดมันก็เห็นชัด นี่ประมาณนั้นเออว่ะ เห็นไหมมันผมขยับตาไปมัน มันก็ไม่ขยับตามไปแล้วต้องขยับตัวเว้ยและหัวใจไม่ใช่ละ <laughs> เออมันก็จะเลื่อน เออว่ะ อันนี้เราจะมาดูกันต่อไปไป เพิ่มกราฟิกของคุณหันมันหันหน้าไปทางไหน เฮ้ยแต่มันหันตามเราเลยเว้ย
Wow.
เอ้ยแกอย่ามองฉันสิฉันกลัว แต่ที่จริงมัน ถ้าเรามองใกล้ๆมันมันก็หันตามเราเว้ย เนี่ยเราลองไปดูด้านหลังมันดิอุ้ยตกใจหมดใครวะเนี่ยเออว่ะ โอ้ไม่มันหันหน้าตามเราเลยอันนี้อันนี้ผมไม่รู้นะแต่เราดูใกล้ๆนะมันก็ทำแบบ ดูใกล้ๆมันก็ไม่หันตามเรานี่หว่า แต่ดูไกลๆมันจะหันตามเรา เฮ้ย แนวไหนวะเนี่ย อันนี้มองไปรอบๆมองรอบๆ คืออะไร แต่มองมองไปรอบๆภาพมันก็เหมือนเดิมอันนี้ถือว่าเจ๋งคืออะไรวะเนี่ยงงมากฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน อะไรเนี่ยดูมุมหนึ่ง เฮ้ย อ้าวไฟดับ เฮ้ยแต่เราเราเราวิ่งรอบไฟติด แนวไหนวะเนี่ยแต่ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยไฟมันจะไม่เห็น แต่เราหันหันมุมกล้องมันก็เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ยอันนี้ถือว่าสุดยอด เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยอันต่อไปอะไรเนี่ยให้เดินไปรอบๆเฮ้ยแต่ถ้าเราเดินไปไอ้แผ่นที่อยู่ที่เราเห็นเนี่ยมันจะหายเลยเว้ย เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่ถ้าเราโดดขึ้นไม่เห็นสักอันเลยเอ้าแต่ทำไม ผมลงไม่ได้ <laughs> คืออะไรโอ้ลงได้ละมันผ้าขาวม้าเลยวะ <laughs> ลาย ลายสกอตเฮ้ยถือว่าแปลกดีอันเนี่ย อันนี้ให้เราให้อะไรข้อใกล้อันนี้เหรอปั๊บเอาเข้าใกล้แล้วอะไรอ่ะฮัลโหลเข้าใกล้แล้วอะไรอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะใกล้ชิด ให้เปิดกราฟิกขึ้นเหรอผมก็ปรับสูงแล้วนะเนี่ย ปรับสุดแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยเราต้องเข้าด้านหลังวะเข้าด้านหลังก็ไม่ได้ฮัลโหลไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย สวัสดีแกเห็นเหมือนฉันหรือเปล่า ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะไปอันต่อไปดีกว่าอันนี้อะไรเนี่ยอะไรคือเหมือนกันตรงเนี้ยอันนี้ยังไงมันลวงตาฉันแล้วเหรอเนี่ยหรือถ้าเรามองตรงกลางมันจะวนเหมือนกันเงี้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปอันต่อไปดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ยเลื่อนไปทางซ้ายและทางขวาดูมันหมุน ท่านผู้ชม เฮ้ยเฟืองมันหมุนว่ะดูดิอยู่หน้าจอคอมอ่ะ เจ็ดเค เฮ้ยเฮ้ยดูดิ นี่มันหมุนเฮ้ย มันลวงตาเรา เออนี่ก็เหมือนภาพลวงตาหน่อยเนาะ <laughs> เออมันหมุนไปหมุนมาว่ะเท่ดีเฮ้ยอย่าเอาดิ อันนี้อะไรไปทางซ้ายและขวา เฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิมันจะหมุนไปหมุนมาท่านผู้ชม เฮ้ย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  นี่นี่โคตรเท่เลยฮูลี่กี่รูปวะเนี่ยลีกน่าจะหลายรูปอยู่หรือเปล่าอันนี้คืออะไรมันเห็นคุณ เออเน่เฮ้ยเราเดินไปทางไหนมันก็เห็นเราว่าอ้าวแต่มาทางนี้ลูกตาหายให้ลูกตามันตามเรา ดูหลอนๆต่อไปมันจะตามเสมอคืออะไรวะ มันจะหันตามเราอ้าว <laughs> อ๋อมันเป็นแก้วที่เรียงกันหรือเปล่าหรืออะไร อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปมันคือยังไงเนี่ย สรุปมันจะหันตามหรือไม่หันตามเนี่ยเอ้า แสดงว่าเมื่อกี้บั๊กหรือเปล่าเอ้าออกมาเป็นแก้ว อ๋อถ้าเกิดว่าเราเอาขึ้นมันจะเห็นเป็นแก้วเว้ยแต่ถ้าเราเอาแบบเนี้ยมันจะเปลี่ยนใหม่เอ้า อันนี้คืออะไรวะเนี่ยงงหมดแล้วมาดูกันต่อไปโหอันนี้อะไรวะเนี่ย จ้องไปตรงกลาง จ้องไปตรงไหนอะ ถ้าจ้องตรงกลางไว้ท่านผู้ชมภาพพวกนี้มันจะเคลื่อนเว้ยผมผมเห็นแล้วท่านผู้ชมลองจ้องดูดีๆ เนี่ยเหมือนไอ้พวกนี้มันจะดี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 เคลื่อนเออโคตรเท่เลยเออถ้าใครยังดูไม่ได้ก็หยุดวิดีโอก็ค้างไว้ดูก็ได้นะเห็นไหม เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอันเนี้ยสุดยอดอยู่ภาพพวกนี้มีแต่แบบโอ้โห ลายตาทั้งนั้นเอาอันนี้คือหมดแล้วเหรอไปไหนต่อเนี่ยเฮ้ยอันนี้เป็นโซนอะไรเนี่ยดูดิแต่เขากระโดดขึ้นไปได้ด้วยเหรอเฮ้ย กระโดดเป็น obby เลยออกนอกโลกปะเนี่ยมีประตูให้เข้าด้วยเอา แต่ผมเข้าประตูก็มาถึงแบบจุดเริ่มต้นตอนเข้า map เลยเออเอาดีท่านผู้ชมเรามามองภาพลวงตากันเว้ยมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ map ภาพลวงตาของเราใครอยากดูก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปก็ลองมาดูกันได้นะโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายถือว่าน่าสนใจดีว่ะแต่บางอันมันก็ทำให้ผมลายตาเหลือเกิน <laughs> โอเคไปแล้วครับผม